มาแล้วครับเพื่อนๆครับ กิจกรรมส่งท้ายปีของแอป true money Wallet นะครับ เป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ให้โอนเงินให้ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท แล้วก็จะได้รับ หัวใจตรงนี้นะครับ มากดเล่นตรงนี้นะครับ มากด เล่น free spin ตรงนี้นะครับ วิธีเล่นก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ ตรงเป็นรูปมือนะครับ แล้วก็มี ตัวเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด ก็จะมี เป็นคอยนะครับ เป็น จำนวนเงินนะครับ นี่ก็เท่ากับสองบาทนะครับ ตรงนี้ เชิญเพื่อนหนึ่งคนได้รับ หนึ่งสิทธิ์นะครับ เพื่อนก็จะได้รับหนึ่งสิทธิ์ ถ้ากดมาลิงก์แรกเพื่อนๆคนที่กดมาแล้วก็โอนเงินให้เราจะได้ สองนะครับ เราจะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ เพื่อนคนที่โอนเงินมา ศูนย์จุดหนึ่ง บาทก็จะได้ สองสิทธิ์นะครับ โอเคครับ ออกมาหน้านี้นะครับ มาดูวิธีแลกเงินกันนะครับ ตรงนี้นะครับ กดแลกไปนะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับ สิบสี่ บาทนะครับ ที่เราหมุนมาได้ที่เป็นเหรียญนะครับ แลกกันต่ำก็ ยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็เชิญเพื่อนมาได้ สาม คนนะครับ ส่วนวิธีเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สีแดงๆนะครับ กดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคัดลอกไปแล้วก็ส่งให้ เพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้หัวใจตรงนี้มา กด หมุน free spin นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เงินมาตรงนี้ แลกกันต่ำ ยี่สิบ บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพอผม เงินตรงนี้ถึงผมก็จะมาแลกให้ดูนะครับ